วิเคราะห์บอลวันนี้ by เจล็อคบอลประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ วันนี้จัดให้อีก 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างปอโต้พบวิกตอเรียกิมาไลเซบีย่าพบมายอร์กาและโรม่าพบมอนซ่าครับ ใครที่สนใจตัว VIP เน้นๆนอกเหนือจากนี้เข้ามาได้ที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูที่ผลประกอบการเมื่อวานกันครับ คู่เอก 3 คู่ที่วางเอาไว้ เรอัลมาดริดชนะกิโรนา 2-0 บาเยิร์นมิวนิกชนะแฟรงก์เฟิร์ต 4-0 และแมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ครับ สูตรตัวย่อยที่ให้ไว้ตามนี้เลยนะครับ มาที่คู่แรกครับ ปอโต้พบวิกตอเรียกิมาไรสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ เคยเจอกันมา 10 ครั้ง ปอโต้ชนะไป 9 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมกันครับ ปอโต้อยู่ในอันดับที่ 4 แข่ง 22 นัด ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 46 เสีย 18 มีอยู่ 46 แต้มครับ ส่วนทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลอยู่ในอันดับที่ 8 แข่ง 22 นัด ชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 5 ได้ 30 เสีย 25 มีอยู่ 31 แต้มครับ ปอโต้วันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมวิกตอเรียกิมาไลโดยเจ้าบ้านวันนี้จะมาในระบบ 3-4-2-1 ปอโต้เพิ่งจะผ่านค่ำคืนที่น่าผิดหวังมา หลังจากพ่ายให้กับโรม่าไป 2-3 ในรอบเพย์ออฟของยูโรปาลีก ส่งผลให้พวกเขาตกรอบด้วยสกอร์รวม 3-4 แม้ว่าทีมของมาติน อันเซมี่จะสู้ได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายพวกเขาไม่สามารถต้านทานเกมรุกอันดุดันของทีมหมาป่ากรุงโรมได้ครับ การตกรอบฟุตบอลยุโรปทำให้ตอนนี้ปอโต้ต้องหันไปโฟกัสกับเกมลีกอย่างเต็มที่ มากันที่ทีมเยือนวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 วิตอเรียกิมาไลยังมีปัญหาเกมเยือนแม้ว่าฟอร์มการเล่นของปอโต้ในช่วงหลังจะไม่ถึงกับโดดเด่นมากนัก แต่พวกเขายังคงมีสถิติที่ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นในบ้าน โดยเฉพาะการพบกับวิกตอเรียกิมาไลซึ่งเป็นคู่แข่งที่พวกเขามักทำได้ดีเสมอ ทีมเยือนแม้ว่าจะเป็นทีมที่มีศักยภาพพอสมควร แต่พวกเขายังมีปัญหาเรื่องฟอร์มนอกบ้านที่ไม่ค่อยดีนัก การบุกมาเยือนในเกมนี้มีโอกาสกลับบ้านมือเปล่าครับ ผมมองคืนนี้ปอโต้ชนะ 2-0 ครับ คู่ต่อมาครับเซบีย่าพบกับมายอร์กาสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ เคยเจอกันมา 10 ครั้ง เซบีย่าชนะไป 5 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้งครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมกันครับ เซบีย่าอยู่ในอันดับที่ 13 แข่ง 24 นัด ชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 9 ได้ 29 เสีย 34 มีอยู่ 31 แต้มครับ ส่วนทางด้านของมายอร์กาอยู่ในอันดับที่ 7 แข่ง 24 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 10 ได้ 23 เสีย 30 มีอยู่ 34 แต้มครับเซบีย่าวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมมายอร์กาโดยเจ้าบ้านวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 เซบีย่าฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก ปัจจุบันพวกเขารั้งอยู่ในอันดับที่ 13 ของตารางคะแนน โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำแต้มให้ห่างจากโซนตกชั้นให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามเกมนี้พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการถล่มเรอัลบายาโดลิดไปแบบขาดลอย 4-0 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมก่อนเกมนี้ ขณะที่มายอร์กาวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 มายอร์ก้ากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับพวกเขารั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนและยังลุ้นทำอันดับเพื่อลุยศึกยุโรปในฤดูกาลหน้าด้วยฟอร์มล่าสุดของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาหลังจากเปิดบ้านเอาชนะลาสพามัสมา 3-1 ทำให้พวกเขาเก็บ 3 แต้มสำคัญได้อย่างต่อเนื่องและยังไม่แพ้มาแล้ว 2 เกมติดดูแล้วเกมนี้มายอร์ก้าเล่นเกมเยือนได้ดีหากมองจากสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดในลาลีกามีเพียงนัดเดียวเท่านั้นที่จบลงด้วยผลเสมอซึ่งแสดงเห็นว่าเกมนี้มีโอกาสจะมีผู้ชนะสูงครับอย่างไรก็ตามโอกาสเข้าวินยังคงอยู่ในกำมือของเซบีย่าเนื่องจากได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านแถมวันนี้ยังต้องเจอกับมายอร์ก้าที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีเป็นทุนเดิมด้วยคืนนี้ยังไงเจ้าบ้านน่าจะเก็บ3แต้มไปได้ครับผมมองเซบีย่าชนะ 2-0 ครับ และคู่สุดท้ายมาที่โรม่าพบกับมอนซ่าครับสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับเคยเจอกันมา 5 ครั้งโรม่าชนะไป 3 ครั้งเสมอ 2 ครับ มาดูที่อันดับผลงานของทั้งสองทีมกันครับโรม่าอยู่ในอันดับที่ 9 แข่ง 25 นัดชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 8 ได้ 36 เสีย 29 มีอยู่ 37 แต้มครับส่วนทางด้านของมอนซ่าอยู่ในอันดับที่ 20 แข่ง 25 นัดชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 15 ได้ 21 เสีย 39 มีอยู่ 14 แต้มครับ โรม่าวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม AC มอนซ่าโดยเจ้าบ้านวันนี้จะมาในระบบ 3-4-3 โรม่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกโดยไม่แพ้ใครเลย 9 นัดหลังสุดในเซเรียอาและยังสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยซึ่งจุดนี้ช่วยเสริมความมั่นใจกับทีมของพวกเขาได้เป็นอย่างดี มาที่มอนซ่าครับวันนี้จะมาในระบบ 3-5-2 มอนซ่ากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลนี้ครับพวกเขายังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้ทำให้ตอนนี้ยังรั้งอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนและมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกทิ้งห่างจากโซนปลอดภัยอีกด้วยนอกจากนี้ปัญหาหลักของพวกเขายังอยู่ที่เกมรุกและเกมรับที่ขาดประสิทธิภาพครับซึ่งทำให้โอกาสในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ดูริบหรี่เหลือเกินทำให้คืนนี้ดูจากโรม่าที่กำลังมั่นใจและมอนซ่าที่ฟอร์มกำลังตกทั้งรุกและรับครับดูจากฟอร์มตรงนี้แล้วโรม่าถือว่าเหนือกว่าทุกด้านครับวันนี้จึงไม่น่าพลาด3แต้มมาได้ผมมองโรม่าชนะ 2-0 ครับ และสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้สามารถแอดไลน์มาในกลุ่มตามที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ร้อยเอาแค่บาทเดียวยังไงก็เข้าผมเจล็อคบอลขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ